อุ๊ย โอ้โหหลุด อ้าว เออ โอ้โหเหนียวชิบหายสาย มาแล้ว โอ้ เหี้ยลงคนเร็วเลย ดีนะมึงน้ำตื้น ลงได้ โอ้โห โอ้โหเชี่ย เลนโคตรลึกเลย อุ้ย สายแม่งเหนียวชิบหาย ล้อหลักหักเลย เนี่ยผลของการไม่มีสายช็อค โอ้โห ใช้ดีวะ ใช้ดีปะวะ ตึงดีวะ โอ้ โอ้โห ใช้ดี สวยๆเลยครับผม ประมาณ3 ขีด อ้าววันนี้ไม่แห้วเว้ย ไม่แห้วเว้ย นี่มัสยาครับ สี อะไรไม่รู้ เดี๋ยว ไม่รู้มัสยาสีอะไรนะนี่ทีเนี้ย นี่3 ขีดสวยๆไป